7 สัญญาณอันตราย ชีวิตกำลังพังโดยไม่รู้ตัว สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุดประกายความคิด รายการที่จะช่วยจุดประกายไอเดีย และแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของคุณ และวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจมองข้ามไป นั่นคือ 7 สัญญาณอันตรายที่บอกว่าชีวิตคุณกำลังพังโดยไม่รู้ตัว เราทุกคนล้วนอยากมีชีวิตที่ดี มีความสุข และประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ แต่บางครั้งเราอาจกำลังเดินผิดทาง ปล่อยให้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ กัดกร่อนชีวิตไปทีละน้อย วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจ 7 สัญญาณเตือนภัย ที่หากคุณกำลังเจออยู่แล้วก็ ถึงเวลาที่คุณต้องหยุดคิด และลงมือเปลี่ยนแปลงแล้วครับ สัญญาณที่ 1 วงจรการเงินที่ไม่สิ้นสุด มาเริ่มกันที่สัญญาณแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด นั่นคือ การเงินรัดตัวตลอดเวลา หรือที่เรียกว่า วงจรการเงินที่ไม่สิ้นสุดครับ ไม่ว่าคุณจะหาเงินได้มากแค่ไหน ก็รู้สึกเหมือนเงินไม่เคยพอ ใช้จ่ายเกินตัว ชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือต้องพึ่งพาบัตรเครดิตและเงินกู้อยู่เสมอ นี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังมีปัญหาในการบริหารจัดการเงินอย่างรุนแรง ลองถามตัวเองดูครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าเงินเดือนออกแล้วก็หายไปในพริบตา หรือต้องคอยกังวลเรื่องบิลค่าใช้จ่ายที่กำลังจะมาถึง ถ้าใช่ คุณอาจกำลังติดอยู่ในวงจรหนี้สินที่บั่นทอนความสุขในชีวิตของคุณ สัญญาณที่ 2 ความสัมพันธ์ที่แตกร้าว สัญญาณที่ 2 คือความสัมพันธ์ที่แตกร้าวครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนรัก ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่เพื่อนสนิท หากคุณเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เหล่านี้เต็มไปด้วยความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง ความไม่เข้าใจกัน หรือความเหินห่าง นี่คือสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติ ความสัมพันธ์ที่ดีคือรากฐานสำคัญของชีวิตที่มีความสุข หากรากฐานนี้สั่นคลอน ชีวิตก็ยากที่จะยืนหยัดได้มั่นคง ลองทบทวนดูครับ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวแม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนหรือไม่ หรือรู้สึกว่าการสื่อสารกับคนที่คุณรักเป็นเรื่องยากลำบาก การดูแลความสัมพันธ์เหล่านี้คือการลงทุนเพื่อความสุขในชีวิตนะครับ สัญญาณที่ 3 สุขภาพกายและใจทรุดโทรม สัญญาณที่ 3 ที่เราต้องให้ความสำคัญคือ สุขภาพกายและใจที่ทรุดโทรมครับ การนอนหลับไม่เพียงพอ อาการปวดเมื่อยเรื้อรัง อ่อนเพลียตลอดเวลา หรือการมีปัญหาสุขภาพจิต เช่น ความเครียด วิตกกังวล ซึมเศร้า เหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ร่างกายและจิตใจกำลังส่งมาบอกคุณว่า ถึงเวลาต้องดูแลตัวเองอย่างจริงจังแล้วครับ ลองสำรวจตัวเองครับ คุณรู้สึกหมดพลังงานแทบจะตลอดเวลาหรือไม่ หรือรู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่มีสมาธิ หรือความสุขในชีวิตลดลง การละเลยสุขภาพไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันจะส่งผลกระทบต่อทุกแง่มุมของชีวิตในระยะยาวแน่นอนครับ สัญญาณที่ 4 ขาดเป้าหมายและแรงบันดาลใจในชีวิต มาต่อกันที่สัญญาณที่ 4 คือการขาดเป้าหมายและแรงบันดาลใจในชีวิต หากคุณรู้สึกว่าแต่ละวันผ่านไปอย่างเลื่อนลอย ไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาเพื่ออะไร ไม่มีอะไรที่อยากจะทำเป็นพิเศษ หรือไม่รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งใดเลย นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังขาดทิศทางและพลังขับเคลื่อนในชีวิต การไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนอาจทำให้คุณรู้สึกหลงทางและไร้จุดหมาย ลองถามใจตัวเองครับ คุณเคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวันหรือไม่ หรือรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในวังวนเดิมๆ โดยไม่มีทางออก การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ จะช่วยเติมเต็มความหมายและพลังให้กับชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีครับ สัญญาณที่ 5 ติดอยู่ใน comfort zone หรือพื้นที่ปลอดภัย หากคุณปฏิเสธที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ไม่กล้าออกจากกรอบเดิมๆ หรือรู้สึกกลัวการเปลี่ยนแปลง นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังหยุดการเติบโต การอยู่ใน comfort zone มากเกินไปอาจทำให้ชีวิตของคุณนิ่งงัน ขาดโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ลองสังเกตตัวเองครับ คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่กล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ ๆ หรือไม่ หรือเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุ้นเคยเสมอ การก้าวออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่ามันคือประตูสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตครับ สัญญาณที่ 6 การติดโซเชียลมีเดียมากเกินไป สัญญาณที่ 6 ที่หลายคนอาจมองข้ามไปนั่นคือการติดโซเชียลมีเดียมากเกินไปครับ การใช้เวลาหลายชั่วโมงไปกับการเลื่อนฟีดข่าว ดูชีวิตคนอื่น เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือหมกมุ่นอยู่กับการสร้างภาพลักษณ์ในโลกออนไลน์ อาจทำให้คนละเลยชีวิตจริง ความสัมพันธ์จริง และโอกาสดีๆ ที่อยู่ตรงหน้า การเสพติดโซเชียลมีเดียอาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น ทั้งที่ควรจะเชื่อมโยงกันมากขึ้นนะครับ ลองพิจารณาดูครับ คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองต้องเช็คโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาหรือไม่ หรือรู้สึกหงุดหงิดเมื่อไม่ได้เข้าถึงโซเชียลมีเดีย ลองตั้งขีดจำกัดในการใช้โซเชียลมีเดียดูบ้าง และคุณจะพบว่ามีเวลาเหลือไปทำสิ่งที่มีค่าอื่น ๆ อีกมากมายครับ สัญญาณที่ 7 ไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง และสัญญาณสุดท้าย สัญญาณที่ 7 ที่อันตรายที่สุดคือ การไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง หากคุณมักจะโทษคนอื่น โทษสถานการณ์ หรือหาข้ออ้างเมื่อเกิดปัญหาขึ้น นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบครับ การไม่ยอมรับความผิดพลาด จะทำให้คุณไม่สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ ชีวิตของคุณจะวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆ และไม่วันก้าวไปข้างหน้า ลองคิดดูครับ คุณมักจะโทษคนอื่นเมื่อเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นกับคุณหรือไม่ หรือพยายามหลีกเลี่ยงความผิดพลาดของตัวเอง การยอมรับผิดและเรียนรู้จากมันคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริงครับ สรุปและหนทางจุดประกายชีวิต ครับคุณผู้ฟัง ทั้ง 7 สัญญาณที่กล่าวมานี้ไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณจะพังทลายลงในทันที แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่บอกให้คุณรู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องหันกลับมาดูแลและปรับปรุงแก้ไข หากคุณพบว่าตัวเองมีสัญญาณเหล่านี้มากกว่า1ข้อ ไม่ต้องตกใจครับ การตระหนักรู้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วเราจะจุดประกายชีวิตให้กลับมาเปล่งประกายได้อย่างไรบ้าง เริ่มต้นจากการยอมรับว่ามีปัญหาและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น การตั้งงบประมาณส่วนตัว การลดเวลาบนโซเชียลมีเดีย การออกกำลังกายเบาๆ เรียนรู้และพัฒนา หาความรู้เพิ่มเติมในด้านที่อ่อนแอ เช่น การเงิน การจัดการความเครียด สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ใช้เวลากับคนที่คุณรักและคนที่สนับสนุนคุณ ขอความช่วยเหลือ หากรู้สึกว่ารับมือไม่ไหวอย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักจิตวิทยา ที่ปรึกษาทางการเงิน หรือโค้ชลีฟ ย้ำไว้นะครับ ชีวิตของเราเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยมือของเราเอง หากวันนี้คุณเห็นสัญญาณเหล่านี้ ก็ขอให้คุณมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาจุดประกายชีวิต ให้กลับมาเปล่งประกายมากกว่าเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ